บ๊อบบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีเงาดำวูบวาบตามหลังลงมาจากรถด้วย เหมือนจะตามมาติดๆจนขนลุกซู่ขึ้นมา เรื่องบางเรื่องอาจเหลือเชื่อและเหนือธรรมชาติมากๆอย่างไม่คาดคิด เหมือนเรื่องเล่าต่อไปนี้ที่ผมได้ฟังมาจากเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน แต่เขามีใจรักในงานอาสา เลยไปสมัครเป็นอาสากู้ภัย ช่วยขับรถเก็บศพ และอาสาช่วยผู้ป่วยจากอุบัติเหตุต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดทุกที่และทุกเวลา โดยเรื่องราวดังกล่าวบ๊อบเพื่อนของผมได้เล่าให้ฟังว่า ย้อนเวลากลับไปเมื่อ สามสี่ ปีก่อน ตอนนั้นเขาเพิ่งผ่านช่วงวัยรุ่นมาไม่นาน ทำงานได้ไม่กี่ปี แต่สามารถซ่อมรถและขับรถได้อย่างชำนาญมาก เรียกว่าเจ้านายใช้ให้ไปเหนือไปใต้ บ๊อบไปได้หมดทุกที่ ส่วนเวลาที่เหลือหลังเลิกงาน วันไหนที่ขยันหน่อย บ๊อบก็จะไปรวมกับกลุ่มเพื่อน รอฟังว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายทางไหน ก็จะขับรถไปแทบทุกที่ เพื่อช่วยเหลือเป็นเคสๆไป จนมีอยู่วันหนึ่ง บ๊อบบอกว่าคืนนั้นค่อนข้างดึกมาก ราวๆเกือบตีสองเห็นจะได้ ขณะนั่งจับกลุ่มคุยกัน โดยที่บ๊อบตั้งใจจะกลับบ้านไม่เกินตีสามของทุกวัน เพราะว่าเขามีงานตอนเช้ารออยู่ คืนนั้นบ๊อบเล่าให้ฟังว่า ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น โดยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ คือรถตู้ชนขอบทาง ซึ่งเป็นแท่ง barrier ขนาดใหญ่ จนทำให้รถพลิกคว่ำหลายตลบ และเกิดไฟลุกท่วม มีทั้งที่กระเด็นออกมานอกรถ และไม่สามารถออกมาจากรถได้ บ๊อบและพวกจึงรีบเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ โดยมีบ๊อบเป็นคนขับ ขับไปอย่างไว เพื่อให้ทันสถานการณ์ และช่วยเหลือผู้บาดเจ็บได้ทันท่วงที แต่บ๊อบก็เล่าว่า คืนนั้นเมื่อไปถึง มีกู้ภัยอีกหลายค่ายที่อยู่ใกล้ และไปถึงก่อน ช่วยกันลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาลไปแล้วส่วนหนึ่ง ส่วนคันของบ๊อบ เพื่อนร่วมทีมได้ลงไปช่วยดับไฟ และช่วยคนที่ติดอยู่ในรถออกมา เพื่อนำส่งโรงพยาบาลต่อไป ซึ่งในคืนนั้นมีลุงคนหนึ่งติดค้างอยู่ภายในรถ สภาพไฟลวกเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้ บ๊อบยังเล่าต่ออีกว่า ตอนแรกที่เห็นค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าส่งโรงพยาบาลได้เร็วเท่าไหร่ ลุงแกก็น่าจะรอด เพราะยังไม่ลุกลามไม่มาก แต่อาจจะด้วยความสูงอายุ ทำให้ร่างกายของลุงแกไม่อาจทนต่อพิษบาดแผลและความเจ็บปวดได้ไหว แกจึงเสียชีวิตอยู่ภายในรถกู้ภัยที่บ๊อบเป็นคนขับ เรียกว่าไปถึงโรงพยาบาล ก็ได้รับแจ้งข่าวร้ายเลยว่า แกน่าจะเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลแล้ว พวกเราได้แต่สงสาร หาลู่ทางติดต่อญาติพี่น้องของลุง เพื่อให้มารับศพที่โรงพยาบาล แต่ก็ดูเป็นที่น่าสงสารมากขึ้นไปอีก ที่ลุงแกมีเพียงภรรยาที่ชื่อว่าป้าแววดูแลเพียงลำพัง ไม่มีลูกหลานดูแล ป้าแววแกเลยขอให้พวกเราช่วยนำศพลุงไปไว้ที่วัดให้ด้วย โดยแกได้นั่งมาในรถและร้องไห้ไปแทบตลอดทางจนถึงวัดเลย เหตุการณ์ในครั้งนั้นบ๊อบบอกว่าเป็นที่น่าสะเทือนใจมาก จากที่เคยทำงานอาสากู้ภัยมาไม่เคยมีครั้งไหนที่เขารู้สึกหดหู่ใจเท่าครั้งนี้มาก่อน และด้วยความสงสารและเห็นใจป้าแวว ทีมกู้ภัยของบ๊อบเลยได้ลงขันกันเพื่อร่วมทำบุญ และไปช่วยดูแลเรื่องงานศพที่วัดใกล้บ้านป้าแววให้ด้วย โดยป้าแววแกไม่มีเงินทองมากนัก เลยเลือกที่จะสวดศพเพียงแค่หนึ่งคืน และเผาศพในอีกวันต่อมา บ๊อบก็ใช้วิธีเช้าไปทำงาน เย็นก็ไปมูลนิธิเพื่อขับรถกู้ภัยพาเพื่อนๆไปร่วมฟังและช่วยงานศพของคุณลุง แต่จากเรื่องราวสุดเศร้าชวนสังเวชได้กลับกลายเป็นเรื่องราวสุดหลอนที่น่าสะพรึงกลัวมาได้อย่างเหลือเชื่อ เมื่อวิญญาณของลุงแกเกิดความเฮี้ยน และน่าจะอยู่ในลักษณะของการตายที่ไม่รู้ตัว ทำให้แกมาปรากฏตัวให้บ๊อบและเพื่อนๆได้เห็นกันอย่างไม่คาดคิดมาก่อน โดยในคืนแรกของการสวดอภิธรรมนั้น ก็เริ่มมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น ตั้งแต่อยู่บนศาลาวัดกันเลย เมื่อบ๊อบกำลังตั้งใจฟังพระสวด จู่ๆเขาก็ได้กลิ่นเหม็นเหมือนเนื้อย่างไหม้เกรียมที่เน่าเหม็นโชยผ่านมา ก่อนที่จะรู้สึกเหมือนกับมีใครมาสะกิดจากทางด้านหลัง และเมื่อเหลียวหลังกลับไปมอง ก็พบว่าเพื่อนที่นั่งอยู่ตั้งใจพนมมือฟังพระสวดกันอยู่ ใจตอนนั้นก็คิดว่าคงจะอุปทานไปแน่ๆหลังจากนั้นไม่นานกลิ่นนั้นค่อยจางหายไป บ๊อบเลยยิ่งคิดในใจว่า คงจะอุปทานไปจริงๆและก็ตั้งใจฟังพระสวดต่อไปสักพัก แต่เจ้ากรรมเกิดปวดท้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทั้งที่ปกติแล้วไม่ค่อยชอบเข้าห้องน้ำวัดสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะในยามค่ำคืนแบบนี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เลยต้องหาทางไปจนได้ โดยไม่คาดคิดว่าจะต้องไปเจอกับเรื่องราวสุดหลอนอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่กลิ่นเท่านั้น แต่กลับมีเสียงและภาพแบบแปลกๆขณะที่บ๊อบเดินอ้อมไปเข้าห้องน้ำด้านหลังซึ่งติดกับกำแพงวัด ก็เริ่มมีกลิ่นแบบเดิม ลักษณะเหมือนกลิ่นเน่าเหม็นของซากศพ ผสมกับกลิ่นไหม้ของเนื้อที่ถูกย่าง ผสมปนเปกันไปหมด แต่ก็ยังฝืนเดินต่อไป อีกไม่ไกลก็จะถึงห้องน้ำแล้ว แต่ก่อนที่จะถึงห้องน้ำนั่นเอง จู่ๆก็รู้สึกถึงเงาดำมืดที่พาดผ่านระหว่างกำแพงวัดกับประตูห้องน้ำ เหมือนกับว่ามีบางสิ่งลอยเป็นเงาดำ แต่ชั่วพริบตาเดียวก็หายไป ทิ้งไว้เพียงเสียง เป็นเสียงเหมือนกับฝีเท้าคนเดินไปอีกด้านหนึ่ง ลำพังแค่นี้ก็หลอนพอแล้ว บ๊อบยังบอกอีกว่า บรรดาหมาวัดตอนนั้นก็แทบจะแข่งกันทั้งเห่า ทั้งหอนอยู่รอบๆเล่นเอาแทบหายปวดท้องไปเลย แต่ไหนๆมาถึงแล้วก็เลยเข้าไปทำธุระส่วนตัวให้เสร็จ แล้วรีบออกมา ระหว่างนั้นเอง สังเกตเห็นเหมือนมีเงาดำแบบเดิมลอยผ่านหน้าไป คือเป็นเหมือนเส้นเงาจนคาดเดาไม่ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ บ๊อบจ้ำพรวดๆออกมาจากห้องน้ำจนถึงศาลาวัดที่เพื่อนๆน้องๆก็รอกันอยู่ เพราะว่าพระสวดจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็พากันไปล่ำลาป้าแวว พร้อมรับปากว่าพรุ่งนี้จะมาเผาศพของลุงแกอย่างแน่นอน จากนั้นก็เลยเดินทางกลับ โดยในเวลานั้นก็ถือว่าไม่ดึกมากนัก ราวๆสักสองหรือสามทุ่มโดยประมาณ แต่พวกเราก็ยังมีภารกิจเดิมๆคือไปเข้าเวรรอเผื่อว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรขึ้นมาอีก บ๊อบทำหน้าที่ขับรถออกจากวัด จากวัดไปถึงจุดพักรอของพวกเราถือว่าไม่ไกลมากนัก บ๊อบบอกว่าขับรถไปเรื่อยๆผ่านถนนสายหลักจนถึงถนนสายรองที่แสงไฟไม่ค่อยสว่างมากนัก แต่ด้วยแสงของไฟหน้ารถก็ถือว่าสว่างใช้ได้อยู่ ขณะที่ขับรถไปเรื่อยๆนั่นเอง บ๊อบเริ่มเห็นสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆน้องๆที่นั่งอยู่ด้านหลัง เหมือนทุกคนจะหันมาเพ่งมองด้านหน้ารถที่บ๊อบขับรถอยู่เป็นระยะ โดยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมองอะไรกันนักหนา แถมมองด้วยสายตาประหลาด บางคนก็ดูหวาดกลัวอะไรบางอย่าง บางคนก็ทำท่าเหมือนตกใจอะไรบางสิ่ง ที่บ๊อบเองก็ไม่รู้จริงๆว่า พวกนั้นเป็นอะไรกันนักหนา จนขับรถถึงจุดพักรถที่หลายคนแทบกระโจนพรวดลงจากรถ เหลือแค่บ๊อบเท่านั้นที่ลงมาทีหลังสุด ต้องสำรวจความเรียบร้อย ดับไฟ ปิดสวิตช์แอร์ทุกอย่างก่อนจะโดดลงมา แล้วจะด้วยอุปทานไปเองหรือหวาดกลัวมาจากที่วัดก็ไม่แน่ใจ บ๊อบบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีเงาดำวูบวาบตามหลังลงมาจากรถด้วย เหมือนจะตามมาติดๆจนขนลุกซู่ขึ้นมา หนักกว่านั้นคือรู้สึกเหมือนรอบตัวมีพลังงานบางอย่างที่ทำเอารอบๆตัวเย็นเฉียบขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ มันเย็นจนเหมือนหนาวเข้ากระดูกแทบจะห่อไหล่แล้วเดินตามน้องๆไปนั่งลงที่โต๊ะตัวเดิม หลายคนเริ่มเล่นหมากรุกเพื่อแก้เบื่อ บางคนก็ดื่มเบียร์กระป๋องพอให้กระชุ่มกระชวยเพราะจะดื่มกันหนักก็คงจะไม่ได้ ทุกคนต่างมีภารกิจสำคัญถ้าหากเกิดเหตุด่วนอะไรขึ้น ส่วนตัวบ๊อบเอง บ๊อบบอกว่าตอนนั้นรู้สึกง่วงเพราะนอนดึกมาหลายวัน ภาพของคุณลุงที่ถูกไฟคลอกก็ทำเอาหลอนและติดตาอยู่ เลยฟุบหลับกับโต๊ะที่เพื่อนๆเล่นหมากรุกกันอยู่นั่นแหละ แต่ขณะที่หลับพักสายตา หูของบ๊อบก็ได้ยินเพื่อนๆคุยกัน ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากออกจากวัดมา ทำให้แทบนอนต่อไม่ได้ เพราะหลายคนบอกว่า ต่างคนต่างเห็นว่ามีคนนั่งคู่กับบ๊อบมาตลอดทาง ทั้งๆที่เบาะข้างคนขับ ตอนขึ้นรถไม่มีใครนั่งอยู่เลยแม้แต่คนเดียว บ๊อบเองก็เริ่มเอะใจ มาคิดว่าตอนที่ลงจากรถแล้ว รู้สึกเหมือนมีเงาดำตามหลังลงมาด้วย น่าจะเป็นร่างที่หลายคนเห็นว่านั่งคู่มากับเขาแน่ๆ ถึงตอนนั้นทุกคนพากันสรุปว่า คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากลุงที่เพิ่งถูกไฟคลอกเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถคว่ำเมื่อวันก่อนอย่างแน่นอน จากเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น บ๊อบยอมรับว่า เขาเริ่มกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น ทั้งที่ทำงานกู้ภัย เจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน สารพัดศพที่อยู่ในสภาพไม่ได้น่าดูเลยสักนิด แต่เขาก็ไม่เคยรู้สึกหวาดกลัว หรือหวาดระแวงอะไรมาก่อนเท่าครั้งนี้ แม้จะรู้ว่าลุงเองก็คงไม่ได้มีเจตนาจะมาหลอกหลอนพวกเรา เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกเราเข้าไปเพื่อช่วยเหลือลุงนับตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ จนถึงนำศพไปวัด อีกทั้งยังช่วยดูแลป้าแววเท่าที่จะทำได้กันอีกด้วย หลังจากต่างคนต่างเล่า แล้วก็พากันแอบหลอน จู่ๆสุนัขจรแถวนั้นก็พากันเห่าหอนเหมือนเห็นอะไรสักอย่าง เพื่อนของบ๊อบถึงกับเอาก้อนหินปาไล่ ไม่ให้มาหอนชวนหลอนแถวนั้น แต่ก็ยังไม่วายไปเห่าหอนอยู่ไกลๆ แต่ก็ดังมาถึงที่พักของพวกเรา บ๊อบเองเริ่มเหลียวซ้ายแลขวา ก่อนทุกคนจะมากองรวมอยู่ด้วยกัน เมื่อได้ยินเสียงเหมือนแตรรถดังแปรนออกมาจากภายในรถที่จอดอยู่ที่หน้าลานนั้น รถกู้ภัยที่บ๊อบมั่นใจว่าปิดสวิตช์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วมันจะดังขึ้นมาได้ยังไงกัน หลังจากเสียงแตร พวกเราไม่ได้หูฝาดไปแน่ๆ เพราะต่างได้ยินตรงกันว่าเป็นเสียงประตูด้านข้างของรถที่เปิดและปิดลง เสียงดังปั้งใหญ่ๆ ทั้งๆที่ประตูก็ปิดสนิท แถมล็อกไว้เรียบร้อยเสียด้วย เอาแล้วไง บ๊อบเล่าว่าตอนนั้นพวกเราหวาดกลัวกันมาก เมื่อมีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนอุบัติเหตุเข้ามา ก็แทบเกี่ยงกันขับรถเลย ด้วยความหวาดกลัว สุดท้ายบ๊อบก็ต้องยอมรับสภาพเป็นคนขับตามเดิม ก่อนขึ้นรถ บ๊อบได้แต่สวมสร้อยพระ และบอกกล่าวว่า พวกเขาไปทำความดี ขออย่าให้เกิดเหตุร้ายใดๆ หรือหากมีวิญญาณดวงใดที่พลัดหลงมากลั่นแกล้ง หลอกหลอนพวกเรา ก็ขอให้กลับใจอย่ามาหลอกหลอนพวกเราเลย หลังจากนั้นบ๊อบก็ขึ้นไปขับรถตามปกติ และพวกเราก็ไม่ได้เจอกับเหตุการณ์ประหลาดใดๆหลังจากนั้น แต่เรื่องราวหลอนๆก็ยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะยังมีภารกิจไปเผาศพของลุงในวันต่อมา ที่จะเรียกว่าย่างเข้าวันที่สามก็เห็นจะได้ ที่โบราณว่าวิญญาณจะแรงมาก เพราะในคืนที่สามเขาจะรู้สึกตัวว่าได้ตายไปแล้ว จะกลับบ้าน หรือจะไปไหนก็สามารถไปได้หมด วันนั้นพวกเราพากันขับรถไปเผาศพลุงที่วัดเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับขอขมาลาโทษ บอกกล่าวลุงให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี โดยก่อนกลับ ยังตัดสินใจตรงดิ่งไปหาหลวงตาที่เป็นเจ้าอาวาส ขอให้ท่านประพรมน้ำมนต์ให้ ทั้งเหล่ากู้ภัยในกลุ่มกับรถคันเกิดเหตุ และก็เป็นที่น่าประหลาดใจ ทั้งที่อยู่ในช่วงโพล้เพล้ยังไม่ค่ำมืดดี พวกเราต่างได้ยินเสียงเหมือนกับคนร้องโหยหวน ดังออกมาจากรถของพวกเรา ทั้งที่ภายในรถก็ไม่มีใคร หลวงตาท่านก็บอกว่า น่าจะมีดวงวิญญาณบางดวง ที่ยังหลงติดอยู่ภายในรถกู้ภัยนั่นแหละ แต่หลังจากนี้จะไม่มีอะไร เพราะท่านได้ปะพรมน้ำมนต์ปัดรังควานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้พวกเราค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย ก่อนที่จะกราบลาหลวงตา แล้วพากันเดินไปร่ำลาป้าแววอีกครั้ง ตอนนั้นรู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่า ทำไมดวงตาของป้าแววดูแปลกๆ เหมือนจะเบิกตากว้าง แล้วก็ขยี้ตาอยู่พักใหญ่ จนเมื่อเข้าไปถึงตัวป้าแววเพื่อร่ำลานั่นแหละ แกถึงได้บอกกับพวกเราว่า แกเห็นลุงเดินตามหลังพวกเรามาด้วย เท่านั้นเอง พวกเราหลายคนก็ถึงกับร้อนๆหนาวๆ นี่ขนาดว่าหลวงตาประพรมน้ำมนต์ให้เรียบร้อยแล้ว ยังไม่วายจะมาเดินตามหลังพวกเราอยู่เลย แต่มาคิดในอีกมุมหนึ่ง บางทีลุงแกก็อาจจะอยากมาร่ำลาป้าแวว เมียของแกด้วยก็ได้ เพราะหลังจากผ่านวันนี้ไป แกก็คงไม่มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกแล้ว ดวงวิญญาณของแกก็คงไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปผุดไปเกิดตามทางที่ควรจะเป็น บ๊อบเล่าต่อว่า จากนั้นก็ได้ยกมือไหว้ร่ำลาป้าแววอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ขอให้แกมีสุขภาพที่ดี ดูแลตัวเองดีๆ จากนั้นพวกเราก็กลับมาขึ้นรถเพื่อขับรถกลับ และแน่นอนว่าเป็นใครไปไม่ได้ที่จะมาขับรถคันนั้น นอกจากบ๊อบ โดยบ๊อบก็ได้เล่าให้ผมฟังอีกว่า ตอนนั้นบ๊อบทำใจและตั้งสติอย่างมาก แม้หลวงตาจะปะพรมน้ำมนต์ให้แล้ว แต่ก็ยังอดหวาดระแวงไม่ได้ เพราะโดยวิญญาณของลุงเองดูจะเฮี้ยนไม่เบา อาจเป็นเพราะแกตายโดยไม่รู้ตัว และเป็นการตายที่ทุกข์ทรมาน และเจ็บปวดไม่ใช่น้อยเลย จนบ๊อบได้แต่ภาวนาในใจ ขอให้แกหลุดพ้นจากความเจ็บปวดทั้งปวง เพื่อดวงวิญญาณของแกจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี จากนั้นบ๊อบก็แหงนไปมองที่ปล่องเมรุ มีควันสีดำล่องลอยออกมา พร้อมๆกับเสียงร้องของบ๊อบ ตอนนั้นบ๊อบเล่าว่ารู้สึกตกใจมาก เพราะไปเผาศพมามากมาย ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน ด้วยเหตุว่า เหนือควันดำๆที่ล่องลอยออกมาจากปล่องเมรุนั้น เหมือนมีใบหน้าของลุงแกลอยอยู่เหนือกลุ่มควันนั้น พร้อมกับส่งยิ้มให้บ๊อบ เป็นรอยยิ้มแสดงความขอบคุณ ทั้งสีหน้าและแววตา โชคยังดีที่แกมาเหมือนคนปกติ คือเป็นใบหน้าที่อยู่ในสภาพเหมือนมนุษย์เราๆนี่แหละ ไม่ได้มาแบบน่ากลัว ทำให้บ๊อบค่อนข้างมั่นใจในวินาทีนั้นว่า ลุงแกคงรู้อยู่หรอกว่า พวกเรากลัวแกมากขนาดไหน บ๊อบยกมือไหว้และลูบศีรษะตัวเอง ก่อนกระโดดขึ้นไปนั่งประจำตำแหน่งคนขับ โดยที่เพื่อนๆยังคงเลือกที่จะนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ด้านหลังเหมือนเดิม ขณะนั้นเอง ที่บ๊อบเริ่มรู้สึกได้ถึงความหนาวเยือกที่แทรกผ่านอยู่รอบๆตัว ทั้งที่รถปิดประตูสนิท ไม่ได้มีลมพัดมาจากทางไหนได้เลยแม้แต่น้อย ใจยังคงพยายามปลอบตัวเองว่า ลุงแกคงแค่มาลาพวกเราเท่านั้น ก่อนจะติดเครื่องแล้วขับรถออกมาจากวัดในทันที บ๊อบเล่าทิ้งท้ายอีกว่า หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา รถกู้ภัยของพวกเราก็เหมือนจะกลับมาสู่สภาพเดิม คือไม่มีเรื่องราวลี้ลับใดๆ ที่แสดงถึงความเฮี้ยนจากดวงวิญญาณของลุงมาให้เห็นอีกเลย ทุกคนต่างเชื่อว่าลุงแกไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วจริงๆ